สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการ bypass Wi-Fi iPhone 8 Plus iPhone 8 Plus ตัวนี้เจ้าของเดิมได้ทำการรีเซ็ตแล้วจำรหัส iCloud ไม่ได้ ถึงจะปลดหน้าจอได้แต่เข้า iCloud ไม่ได้ แบบนี้เรียกว่าหน้าสวัสดีติด iCloud นะครับ ฉะนั้นเราจะมา bypass เพื่อที่ให้ใช้งานได้ แต่จะ bypass ได้แค่ Wi-Fi เท่านั้น โอเค ผมจะใช้โปรแกรม Unlock Tool ในการ bypass นะครับ แต่ผมจะใช้ตัวช่วยในการ jailbreak ด้วย ก็คือตัวนี้ฮะ AT Unlock โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมขออนุญาตวางมือถือไว้กับโต๊ะนะครับ เพราะว่าสายมันหลวมนะครับ โอเค เสียบสายปุ๊บโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่า Jailbreak นะครับ ผมก็จะพิมพ์กดตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะบังคับให้ขึ้นเข้าโหมด DFU นะครับ ก็กดเลยครับตรงนี้ปั๊บ มาดูที่เครื่องนะครับ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ มันบังคับ จากนั้นพอเรากด start นะครับ มันก็จะให้กดลดเสียงกับ power นะครับ กดเลยนะครับ ดูนะฮะแล้วก็ให้ปล่อย power นะครับไปดูนะครับ โอเค ปล่อย power ข้อที่ 3 แล้วนะครับ ตัวช่วยในการนะครับ jailbreak แล้วก็ bypass นะครับ โอเค แล้วก็กด jailbreak เลยนะครับ ที่หน้ามือถือก็จะประมาณนี้นะครับที่ของก็จะอยู่อย่างนี้ ก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับมาดูตรงนี้นะครับ นี่คือการ jailbreak ของ iPhone 8 Plus ครับเรียบร้อย โอเค แล้วเครื่องก็จะกลับมาเหมือนเดิมคืนนะครับพอเครื่องกลับมาเหมือนเดิมคืนแล้วเรามาเช็คสถานะกันนิดนึงก่อน ว่า jailbreak สำเร็จไหมนะครับ โอเคนี่มาละ ตรงนี้ยังขึ้น no อยู่เห็นไหมครับยังขึ้น no อยู่ก็ดึงสายออกเสียบไปสาย USB โอเคมาละเห็นไหมครับนี่คำว่า jailbreak ขึ้นแล้วนี่ครับนี่ yes อันที่2นะครับ jailbreak นะหลังจากนั้นครับไปที่ Unlock Tool ครับ ผมจะกดคำว่าด้านล่างเลื่อนมาเห็นฝั่งนี้ไหมครับ bypass hello วงเล็บ jailbreak นะครับ แล้วก็บวก disable OTA erase เราจะบล็อกการอัปเดตเอาไว้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นการ bypass Wi-Fi นะครับ กดเลยนะครับปั๊บมาแล้ว no change serial เลยนะครับ ดูทางขวามือเอาใหม่นะครับ มาละโอเค รอดูนะครับ ว่าจะหลุดไหม ครับ หน้าจอคอมก็อยู่ประมาณนี้อยู่ สักครู่นะครับมันกำลังอ่านข้อมูล นะครับ ที่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์บอกสำเร็จแล้ว มาดูที่หน้าจอมือถือ ว่ามันจะบูตเข้าหน้าหลักไหม มาดูนะครับ เรียบร้อย นี่คือการบายพาส Wi-Fi ที่ง่ายที่สุดรวดเร็ว โดยใช้โปรแกรม Unlock Tool และตัวช่วย AT Unlock Jailbreak นะครับ สำเร็จครับเครื่องนี้ก็สามารถกลับมาใช้งาน บายพาส Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับใครที่สนใจโปรแกรมก็ทักเข้ามาใครอยากปลดก็ทักเข้ามาได้สวัสดีครับ